เจแมกกาพายเฝ้าเสานะครับ เกมรับมีพิรวิทย์อรุณรัตน์ครับรามโสสามตัวกลางเป็นศิวะพรหมานะครับปีเตอร์โซเซนเดอร์การแล้วก็ไคเก้ เกมครึ่งแรกเริ่มครับเป็นบางกอกเขี่ยบอลบุกจากขวาไปซ้ายครับ อีกจังหวะนี้แม่เนอร์การ์ด โอ้โหจังหวะสุดท้ายนี่เจ้าตัวยังช่วยทีมได้ครับ บอลเกือบจะถึงจากตาวุธแล้วครับ ไอ้ตั้งที่ฐานพัฒน์ครับแต่จังหวะจ่ายสุดท้ายนี่ไปโดนทางนั้น ธนัทแล้วก็วิถีบอล จงดักได้แล้วก็ กลายเป็นบอลของบางกอก เอฟ ซี ครับแล้วจะแตะหนีทางด้านศิวะลูกนี้ วรินเปิดมาหนนี้ จังหวะ ก็พยายามเคาะบอลชมเกมคู่นี้กันต่อจังหวะยิงของวรินลูกนี้เอ้า ยังทุบทิ้งมาได้ครับแม่ บอลจากราวุธจากราวุธย้อนมาที่รามรามเปิดเข้าไปกับไวโทษ หนนี้ไม่พลาดครับรัชพลอืมแล้วโดนทางด้านวีดาว รัชพลเปิดยาวขึ้นหน้ามาเลย ให้วีดาว วีดาวกลับตัวแล้วซัดไกลแม่ลูกนี้เบาแล้วก็ตรงตัวทางด้านรัชพลครับ แล้วรัชพลเปิดบอลเร็วเลยแม่ยามาเรระจากเปิดย้อนเข้าไปอีกทีนึงแล้วสาโฟได้ขึ้นโมงหนนี้ลูก บอลยาวของรัชพลไอให้ทางด้านจักราวุธ วีดาว วีดาวลองซัดเองบ้างลูกนี้ ยังไม่ผ่านรัชพลครับลูกนี้นี่พวกเขาเจาะไม่ได้ก็หาจังหวะส่องไกลจาก นอกกรอบเขตโทษ โต เลนเจ้าตัวตัดเข้ากลางและซัดด้วยสายลูกนี้ตบได้แล้วจังหวะสองยังตามไปตะคุบได้ครับโอ้โหของยังไม่ได้รักคนนี้ครับ รับไม่อยู่แต่จังหวะที่ทางด้านซาโฟจะตามเข้าไปเล่นจังหวะสองก็ยืนอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าแล้วครับซาโฟอติส บอลมันบดแล้วก็ วรินวรินมีพื้นที่และซัดไกลลูกนี้แม่ หลุดกรอบ สุวิจักร เปิดเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วจะพลออกมารับลูกนี้อืม ไปชนกับ ดูภาพช้าครับจังหวะ ของทางด้านรัชพลอืมออกไปชนกันเองครับ แต่จังหวะสองนี่ก็ยังตามไปตะปบได้ครับ เปิดเข้าไปในลุ้นในกรอบเขตโทษลูกนี้รัชพลไม่พลาดครับอืมและซาโฟไปชนใส่รัชพลครับ ผู้ตัดสินก็เป่าฟาวให้แล้วครับ รัชพลเตะบอลขึ้นหน้ามาไม่ จ่ายต่อมาตรงกลาง ทางด้านวีดาวสลัดหนีมาได้ครับและจ่ายต่อมาให้ซาโฟเข้าในกรอบเขตโทษรัชพลไม่พลาดครับอืม เริ่มที่จะมีที่ทางด้านวิดาวยังถูกทางด้านกองหลังของบางกอกยังได้พบทำล็อกและซัดด้วยสายลงนี้ไม่ผ่านทางรัชพลครับแม่ กลายเป็นว่า มีโอกาสมากขึ้นเรื่อยๆครับสยาม เอฟซี แต่จังหวะจบนี่ก็เลยครับ หน้ากรอบเขตโทษเยื้องไปทางด้านซ้ายนะครับมีวรินทร์นฤรายืนอยู่แล้วจะยิงเร็วลูกนี้ ยิงเร็วมารัชพลก็ไม่เผลอเลยครับรับได้แล้วผู้ตัดสินปล่อยให้เล่นแล้วก็บอลยาวของรัชพลเลยครับ วางมาให้เอฟซีบ้างวีดาวซัดเลยครับแล้วจังหวะนี้แหม่ผ่านหน้าปากประตูไปครับจังหวะยิงของนนทบุรียูไนเต็ดสบุญวินิตนี่ยังเป็นเจ้าบ้านที่นำอยู่สองต่อศูนย์นะครับ ออกมามาถึงวีดาวครับ วีดาวยกมาจังหวะนี้ก็แรงรัชพลถึงบอลก่อนจังหวะสองอืมณัฐประสิทธิ์ ดูจังหวะก่อนหน้านี้ครับ บอลเปิดมาของวีดาวแล้วรัชพลนี่ตบทิ้งได้ แล้วบอลต่อเนื่องนี่ครับ นี่ครับณัฐประสิทธิ์ไปเสียหลักก่อนนะครับ บอลเปิดยาวขึ้นหน้ามาของรัชพลน้ำทองใคร บอลยาวเปิดขึ้นหน้ามาขึ้นหน้ามาของเพชรพายติดจักรพงศ์ แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับเป็นบางกอกเอฟซีครับบุกมาเอาชนะสยามเอฟซีได้สี่ต่อศูนย์ครับพวกเขาเก็บสามคะแนนแล้วก็ยังนำเป็นจ่าฝูงของโซนกรุงเทพในปริมณฑลต่อครับ